ถ่ายคลิปเสย <laughs> สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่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  FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะจ๊ะ เบิ่งสภาพแอดมินแล่นออกจากห้องน้ำ ฟันก็บ่ทันได้แปรงจ้าเพิ่นเขาเจ้าบอกว่า รถออกแล้ว แต่แอดมินยังอยู่ในห้องน้ำหัวก็เปียก แล้วแอดมินก็บ่ทันได้แปรงฟัน แล้วก็ฟ้าวใส่ทางชูใจน่ะอยู่ทางนี้ แอดมินก็ใส่สีออกมาพี่น้อง ใส่ผ้าขนหนู แล้วก็น้องชูใจ กับน้องชูใจสองคนจ้ะ
มันออกมาแล้วจะไปแล้ว แต่ว่ามีคนบอกว่าเรายังไม่ขึ้นรถหรือเปล่า
อะไรนะหนู อยู่รถกับน้องชูใจคันเดียวกันสองคน
หนูเพิ่งมาขึ้นรถคันนี้วันแรกด้วย
ลูกพากันอาบน้ำอยู่แม่ไปอาบน้ำอยู่บ้านพ่อใหญ่บ้าน
รถอาบน้ำนี่วะนะ แต่ที่จริงก็ต้องเพราะว่ารถพวกไอ้พวงอะไรก็จะออกมันออกบ่ได้ต้องหลีกทางให้เขานะ
อ๋อแม่เลยออกแม่แม่ตันทางเพิ่นอยู่เนาะ
เออไป
นี่แม่แล้วแม่แล้วยางมานำ
ทีหลัง
ที่หลังเอาเบอร์แม่ไว้
เที่ยหลังว่าจะไปไหนต้องบอกไม่บอกแม่ก็บอกโชเฟอร์ว่าเออลูกที่ไปไหนไป
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวไอพี่เดี๋ยวดูขอเบอร์แม่ไว้หน่อย
นี่ ค่ะเบอร์แม่อยู่ข้างรถเอาได้เลย
มันอันอาบน้ำในห้องน้ำวัดมันบ่ไหล
เออโอ้หนูมาอยู่กับแม่สิ
ค่ะวันนี้เพิ่งมาขึ้นรถวันแรกค่ะ
เออเอาโอเค ดีใจดีใจมีแต่คนสวยๆมาอยู่กับแม่ <laughs> น่ารักทั้งนั้นเลย
หนูแล่นจนว่าอันผ้าขนหนูลูกสิเหี่ย
ลูกๆ ไอ้พี่ไปบอกเอ้าทำไมเขาบ่มาบอกแม่ปกติเขาว่าปกติซุมอาจารย์เพิ่นจะบอกนะไปไหนไปขี้ไปเยี่ยวจะต้องบอกนะแม่ก็เป็นห่วงอยู่
จ้า อันนุถือตะกร้าไปอาบในวัดนั่นแหละเพราะว่าพอวัดมันบ่ไหลก็เลยพากันไปต่อคิวโดนบ้านพ่อใหญ่บ้าน
เออเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูกเพราะว่ายังไงแม่ก็ต้องมาจอดรออยู่แล้ว วันหลังเราว่ากันใหม่เนาะเพราะว่านี่รถก็ต้องหลีกทางให้เขานะ
จ้า
ฮะ บ่มีหยังบ่มีหยังดอกมาขึ้นรถ
อ๋อพี่ไปแล้ว
ไปรถออกมา
เมื่อยแห้งจ้ะพี่น้อง
เมื่อเช้าแม่ตื่นมาคือบ่เห็นลูกอ่ะ
ลูกก็พากันไปต่อคิวอาบน้ำเนี่ยจ้ะแม่มันคิวยาว
โอ้ยแม่ว่าหึงไปวันนี้มีงานพิเศษว่าไปถ่ายคลิปอยู่ยังไงเนาะ
<laughs>
จมอยู่เด้
มันคิวยาว
จมหาลูกนะ
อันนี้เป็นของพี่ปะคะ
ไอ้หนูนั่งตรงไหนล่ะลูก
น่าจะนั่งของน้องอุ๋งอิ๋งหรือเปล่า
เพื่อนให้นั่งตรงนี้ค่ะ
เออก็ของเดี๋ยวยังค่อยเมียนก็ได้เมียนเอา
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เคลียร์ไอ้นี่ให้
ของหนูจากรถคันผลก็ไม่ได้ขนไม้ค่ะ
เอ้ย
ตามครูโตว่าของลุงหญิงจะว่ายังไง
แป๊บนึงเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งบอกให้นี่อยู่
ลุงหญิงว่าไง
ให้ของน้องอุ๋งอิ๋งมีแต่ตรงนี้
ข้างล่างรองเท้ารองเท้าหัว
รองเท้ายังเห็น
เดี๋ยวค่อยอัน
อันนี้ของแม่ติ๋ม
เออ ไอ้พับเลยก็ได้ลูกพับเลยเสื้อพับของอุ้งอิงก็พับเลย พับเลยพับเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออว่ามาบอกแม่เอานี่เสื้ออุ้งอิงนี่ก็พับเลยแล้วแฟนมันเกะกะหรอกของลูกจะได้มาแฟน เอาขนมเอาถิ่มซะนี่เพิ่นบ่กินนะเบิ่งกินได้บ่กินได้ก็ที่กิน
นี่เสื้อพี่ไหม
อันของอิง
อันนี้ของน้องอุ๋งอิง
พับใส่ถุงให้เขาเลย
นี่ก็ของน้องใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
กำลังพับเสื้อผ้าของน้องอุ๋งอิงอยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าบ่อนี้เป็นบ่อเก่าของน้องอุ๋งอิง
นี่เนี่ยเออ
แต่น้องชูใจมานั่งแทน
ขอโทษค่ะแม่
ไม่เป็นไรลูก
แล้วอันนี้เสื้อผ้าพี่ เดี๋ยวพี่เอาออก
อ่ะพับเลย
อันนี้ของน้องอุ๋งอิง
อืม
อันนี้ของใครเองเหรอ
ไม่แฟนเสื้อก็เอาไว้แฟนก็ได้อันนี้ถุงขนมเพื่อนดอกมันบ่เป็นหยังดอกนี่นะเอาทิ้งก็ได้ กินได้ก็ที่กินเอาเนาะ
กินแล้วแม่จะกินได้
ไม่เป็นหยังหรอกของกินเนี่ย
อันนี้ก็น้องอุ๋งอิง อันนี้ของพี่ก่อน
เออหมอนเขาหนูโลดไม่ต้องเอามาหรอกเพราะว่าเขานั่นแล้วอันนี้ของใคร
ของหนูจะไหม
โอ้โอ้โอ้
อันนั้นข้างล่างคือของน้องอุ๋งอิง
อันนี้เออ ไม่เป็นไรของลูกกับซื้อลูกแล้ว
จ้ะแล้วก็หนูก็เอาของหนูเอ้ยนี่เอาของหญิงเอาไปอย่างนี้
เออได้เป็นที่นอนเลยก็ได้นี่ แต่งเอาลูกแต่งเอาเด้อ
นี่ของน้องเหมือนกันใช่
มาอยู่กับแม่แม่เว้าดีเด้ น้อยหนูเนาะ
ใช่
แม่เว้าดุเด้
แม่ชวนเขาบอกแล้วหนูมีผ้าห่มมีอะไรมาไหม
มีค่ะ
อ๋อหนูจับอันนี้ไว้เดี๋ยวพี่พับ
เป็นนักร้องขึ้นมาใหม่ให้ยังไงนี่
น้องลองมาใหม่
น้องมาใหม่
มาหลายวันแล้วแม่แต่ว่าน้องกลับ
สงสัยยังไม่ถึงอาทิตย์มั้งแต่คน
ไปประชิมกลับไปนี่ไงกลับ
ใช่ค่ะ
เอาไปรับอันนั้นน่ะ
กลับไป
จ้า
เออเห็นอยู่
น้องเป็นนักร้อง
แม่ชื่อแม่ลำไย
ค่ะ
ข้างรถก็ชื่อลำไย
อันนี้ของน้อง
ชื่อแม่ลำไย
หมอนหนูก็มีอยู่ใช่ไหม
โอเค
มองไม่มี
ไม่มีหรอก พี่ก็ไม่มีหมอน
ตอน
แล้วหมอนุ่งอิงหนุนเลยลูกไม่เป็นไรเออขอเขาโลดเขาไปรถตู้แล้วละ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแม่จะออกรถแล้วนะยืนตรง
อันนี้ก็ของน้องหญิงใช่ไหม
ใช่
ๆ
อันนี้ก็ของหญิง อันนี้ของหญิง อันนี้ของน้องหญิง
ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้น้ำหอมซื้อไว้ลูกแม่ฉีดได้ไหมขึ้นนี่
หอมบ่จ้ะแม่
หอมหลายนอนกับมีแห้งไว้ห่วย
เอ้ยลูกก็สิโชคดีแล้วแม่
หอมก็ฉีดนี่ด้วย
แม่ นี่ แม่อวยพรให้ลูกเนาะ
หมานบ่ขึ้นนี่
บ่มาแล้วลูกบ่แม่นนักร้องเนาะ
เอามือนี้ เอามือนี้มือนี้มือนี้เดี๋ยวเขาถูกใจแอดมินเดี๋ยวเขาส่งให้
ลูกบ่แม่นนักร้องนะลูกมาสิมานำ
ไอ้หนูนี่ชื่ออะไรเนี่ย
น้องชูใจ
น้องชูใจเดี๋ยวมาแรงให้กินก่อนนะลูกนะ
ก็ นอนได้ใช่ไหมหนู เอาอันเนี้ย เอาผ้าไปรองไป เอาผ้าของพี่ไปรอง จะได้นอนสบายสบาย ตอนแรกที่ว่าจะเอามาปูนอน
พี่ไม่ปูเหรอคะ
พี่นอนได้อยู่ อ่ะเอาของออกก่อน
การให้มันก็เขานั้น
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดว่า
ล้างมาก
เฮ็ดจั่งใดนะพ่อคือเห็นเขาเจ้าเฮ็ด มันเป็นผ้าอันนี้ โอ้ ครับ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดทุกขั้นไหม เขาเจ้าเฮ็ดปูเลย
ปลูกเอาขาใส่เด้อตี
ปูทุกขั้น
กับปลูกก็นั่นดิลูกนะ
จ้ะ
ไม่ขา
มันเฮ็ดสองชั้น พับสองชั้นคือพับข้างนั้น เออ เอา
นอนผมมารับ
เมื่อยจ้ะพี่น้อง เก็บ ของใช้น้องหญิงให้เข้าที่ เก็บที่นอนน้องหญิงให้เข้าที่ แล้วก็ ทำที่นอนให้น้องชูใจนะจ๊ะ
พัดลมตัวนั้นจับหันเอาเด้อลูก
ก็แอดมินก็กำลังจะทาครีม
แอดมิน
ใส่เสื้อผ้า
พัดลมตัวนั้นจับสัมผัสได้
จ้าแม่ นี่เหรอ นี่เหรอคะแม่
จ้าสัมผัสเลยสัมผัสในกลางในกลาง เอามือล้วงเข้าไปเออหัน
โอ้ my god โอ้ อันนี้ระบบสัมผัสมือ ระบบอัตโนมือ พัดลมระบบอัตโนมือพี่น้อง แอดมินก็ขอฝากคลิปนี้เท่านี้นะจ้า โอ้ สวัสดีจ้า